สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride and Reel ช่องที่จะพาทุกคนไปสัมผัสโลกของยานยนต์สองล้ออย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน วันนี้เรามีมอเตอร์ไซค์สายทัวริงระดับตำนานจากค่ายเขียว ที่ครองใจนักเดินทางมาหลายปีกลับมาอีกครั้งกับเวอร์ชันใหม่ล่าสุด Kawasaki Versys หกร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่บอกเลยว่ามันถูกพัฒนาให้สมบูรณ์แบบกว่าเดิม ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมืองและการลุยระยะไกลได้อย่างลงตัว Versys หกร้อยห้าสิบ เป็นชื่อที่หลายคนคุ้นหูอยู่แล้ว เพราะมันคือหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ที่ได้รับความนิยมที่สุดในคลาส กลางๆของสายทัวริงขี่ง่ายคล่องตัวแต่ก็ให้พลังที่แรงพอตัวสำหรับการออกทริป และในปี สองพันยี่สิบห้า คาวาซากิได้ปรับโฉมใหม่ทางด้านดีไซน์เครื่องยนต์และระบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อให้มันตอบโจทย์นักบิดในยุคใหม่มากขึ้น เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกก่อนเลยครับ Versys หกร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดุดันและเฉียบคมขึ้น ไฟหน้าเล็กคู่ทรงแหลมให้ความรู้สึกเหมือนรถสปอร์ตแอดเวนเจอร์ระดับใหญ่ พร้อมไฟ ดี อาร์ แอล แบบใหม่ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่กลางวัน ด้านแฟริงและบังลมหน้ามีการออกแบบใหม่ให้ช่วยลดแรงลมปะทะได้ดีขึ้น ทำให้การเดินทางไกลรู้สึกสบายและนิ่งมากกว่าเดิม ชิวหน้าสามารถปรับระดับได้ทำให้เหมาะทั้งกับคนตัวสูงและตัวเตี้ย ส่วนท้ายของตัวรถออกแบบให้เรียว ดูทันสมัยมีการติดตั้งมือจับผู้โดยสารใหม่ และมีจุดยึดกล่องสัมภาระที่แข็งแรงขึ้น รองรับการใส่กล่องหลังและกล่องข้างได้ครบชุดสำหรับสายเดินทางตัวจริง เมื่อพูดถึงเครื่องยนต์ Versys หกห้าศูนย์ สองศูนย์สองห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์ สอง สูบเรียงขนาด หกร้อยสี่สิบเก้า ซี ซี ดี โอ เอช ซี แปด วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำแต่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้มีการตอบสนองที่ดีขึ้นในรอบกลางและรอบปลาย พร้อมกับระบบหัวฉีด เอฟ ไอ รุ่นใหม่ที่ช่วยให้การจ่ายเชื้อเพลิงแม่นยำยิ่งขึ้น ทำให้ประสิทธิภาพการเผาไหม้ดีขึ้น ทั้งแรงบิดที่นุ่มนวลและการประหยัดน้ำมันที่เหนือกว่าเดิม กำลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ด แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด หกสิบเอ็ด นิวตันเมตรที่ เจ็ดพัน รอบต่อนาที ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบเกียร์ หก สปีดที่เข้าเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและระบบคลัตช์แบบ Assist and Slipper ช่วยลดแรงกระชากเวลาลดเกียร์และทำให้มือเบรกไม่ล้าเมื่อขับขี่ทางไกล ระบบเชื้อเพลิงได้รับการอัปเกรดให้รองรับมาตรฐานยูโร ห้า พร้อมระบบเซ็นเซอร์ควบคุมอากาศน้ำมันที่แม่นยำกว่าเดิม ส่งผลให้การเผาไหม้สมบูรณ์ขึ้น ลดการสิ้นเปลืองน้ำมัน โดยคาวาซากิเคลมไว้ว่าสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถในคลาสนี้ ถังน้ำมันขนาด ยี่สิบเอ็ด ลิตร ทำให้สามารถเดินทางได้ระยะทางกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรต่อการเติมเต็มหนึ่งครั้ง เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบออกทริปยาวๆ ไม่ต้องแวะปั๊มบ่อยพูดได้เลยว่านี่คือรถที่สร้างมาเพื่อสายเดินทางตัวจริง โดยเฉพาะ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นแบบ upside down จากโชวะขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร สามารถปรับพอ preload ได้ส่วนด้านหลังเป็นโมโนช็อคที่ปรับได้เช่นกันช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองถนนต่างจังหวัด หรือแม้แต่ทางขรุขระก็ยังเกาะถนนได้ดี ระบบเบรกจัดเต็มด้วยดิสเบรกคู่ขนาด สามร้อย มิลลิเมตรด้านหน้า และดิสเบรกเดี่ยวขนาด สองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรด้านหลังพร้อมระบบ เอ บี เอส สอง ช่องสัญญาณจาก Bosch ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าคุณจะเบรกกระทันหันหรือขี่บนพื้นถนนลื่นๆ ก็ยังควบคุมรถได้มั่นใจ ในส่วนของเทคโนโลยีคาวาซากิได้ใส่ระบบ Traction Control รุ่นใหม่ เค ที อาร์ ซี มาให้ด้วยมีให้เลือกปรับได้ สอง โหมด เพื่อให้เหมาะกับสภาพถนน และยังมีโหมดการขับขี่ Ride Mode ที่สามารถเลือกได้ระหว่าง Sport Road และ Rain เพื่อให้เหมาะกับสไตล์การขับขี่ของแต่ละคน หน้าจอเรือนไมล์เป็น ที เอฟ ที สีเต็มรูปแบบขนาด สี่จุดสาม นิ้วพร้อมระบบเชื่อมต่อบลูทูธผ่านแอป Rideology ของ Kawasaki ที่ช่วยให้คุณดูข้อมูลต่างๆ ได้บนสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นประวัติการขับขี่รอบเครื่องยนต์หรือแม้แต่การแจ้งเตือนการบำรุงรักษา เรียกได้ว่าเทคโนโลยีจัดเต็มเหมือนรถใหญ่เลยครับ เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้กว้างและนุ่มขึ้น รองรับทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อน ในระยะทางไกลได้สบายๆแฮนด์บาร์ถูกยกสูงขึ้นเล็กน้อย ช่วยให้ท่านั่งเป็นธรรมชาติมากกว่าเดิม ไม่เมื่อยหลังไม่ปวดข้อมือเวลาขี่นานๆยิ่ง ถ้าใครเคยใช้ Versys รุ่นเก่าจะรู้เลยว่าตัวนี้ขี่สบายขึ้นจริงๆ น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบเก้า กิโลกรัมถือว่าอยู่ในระดับที่ควบคุมได้ง่าย แม้จะเป็นมือใหม่ในสายทัวริงก็ยังขับได้ ระบบเฟรมเหล็กแบบ Diamond Frame ให้ความแข็งแรงและบาลานซ์ดีเยี่ยม เวลาขี่โค้งหรือเปลี่ยนเลนเร็วๆ ก็ยังรู้สึกมั่นคง ส่วนราคาจำหน่ายของ Kawasaki Versys หกร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบห้า นั้นคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดสามห้า แสนบาทถึง สามจุดหก แสนบาทแล้วแต่ประเทศและอุปกรณ์เสริมที่ติดตั้งเพิ่มเติม ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามาก ถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นสมรรถนะเทคโนโลยีหรือความสบายในการเดินทาง คาวาซากิยังมีให้เลือกในหลายสีด้วยกันทั้งสีเขียว Emerald Green แบบเอกลักษณ์ของค่ายสีดำ Metallic Spark Black และสีเทา Graphite Grey ที่ดูหรูหราสายทัวริงที่อยากได้ความเท่แบบพรีเมียม เลือกได้ตามสไตล์เลยครับ และสำหรับคนที่ชอบแต่งรถคาวาซากิยังมีอุปกรณ์เสริมให้เลือกมากมาย เช่น Crash Bar ไฟตัดหมอก แอล อี ดี กล่อง top case และ side case แบบทัวริงแท้จากโรงงาน หรือแม้แต่ Quick Shifter และ ยู เอส บี Charging Port ที่เพิ่มความสะดวกในการเดินทางไกล เมื่อได้ลองขี่ Versys หกห้าศูนย์ สองศูนย์สองห้า จริงๆ สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความสมดุลของตัวรถ เครื่องยนต์ให้พลังอย่างต่อเนื่อง ไม่กระชากจนเกินไปแต่ก็ไม่อืดเสียงเครื่องนุ่ม และระบบกันสะเทือนซับแรงได้ดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นหลุมร่องหรือทางขรุขระมันยังคงนิ่งและมั่นใจได้เสมอ อีกอย่างที่น่าประทับใจคือระบบ Traction Control ที่เข้ามาช่วยให้การขี่ปลอดภัยมากขึ้น โดยเฉพาะเวลาที่เจอฝนหรือถนนลื่น ระบบจะช่วยควบคุมแรงบิดให้เหมาะสม ทำให้รถไม่ปัดหรือสไลด์ง่ายง่ายเรียกได้ว่าช่วยให้มือใหม่ขับได้อย่างมั่นใจ ด้านเสียงเครื่องยนต์ก็ยังคงเอกลักษณ์ของคาวาซากิไว้ได้ดีเสียงทุ้มนุ่ม แต่ดุดันเวลาบิดคันเร่งในรอบสูงมันให้ความรู้สึกเร้าใจมาก และถ้าคุณติดตั้งท่อแต่งเพิ่มอีกนิด รับรองเลยว่าเสียงจะสะใจสุดๆ ระบบเบรกถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าชม ให้ความรู้สึกมั่นใจระยะเบรกสั้นแรงเบรกตอบสนองไว และระบบ เอ บี เอส ทำงานได้เรียบเนียนไม่มีอาการกระตุกแม้จะเบรกแรงๆ ก็ยังควบคุมทิศทางได้ดีซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับรถทัวริงที่ต้องใช้ความเร็วสูงในการเดินทาง Versys หกห้าศูนย์ สองศูนย์สองห้า จึงเป็นมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ตรงกลางระหว่างความเป็นสปอร์ตและทัวริง คือมันมีทั้งความคล่องตัวและความสบายไม่ว่าจะขี่ในเมืองหรือออกทริป ก็สามารถปรับตัวเข้ากับทุกสถานการณ์ได้อย่างยอดเยี่ยม สำหรับคนที่อาจจะสงสัยว่า Versys หกร้อยห้าสิบ กับรุ่นใหญ่ Versys หนึ่งพัน ต่างกันยังไงคำตอบคือ Versys หกร้อยห้าสิบ จะเบากว่าคล่องตัวกว่า และราคาย่อมเยาวกว่าเยอะแต่ก็ยังให้feeling การขับขี่ที่สนุกไม่แพ้กันเลยครับ และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้คาวาซากิยังได้ปรับการจูนเครื่องให้มีเสียงและอัตราเร่งที่นุ่มขึ้น เหมาะกับคนที่ต้องการรถสำหรับเดินทางจริง ๆ ไม่ใช่แค่ความแรงแต่คือความสมดุลทั้งแรงประหยัดและสบาย ถ้าพูดถึงการบำรุงรักษา Versys หกร้อยห้าสิบ ยังถือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ดูแลง่าย อะไหล่หาง่ายและมีศูนย์บริการของคาวาซากิอยู่ทั่วประเทศค่าใช้จ่ายในการดูแลต่อปีไม่สูง เหมาะกับคนที่อยากมีรถดีแต่ไม่อยากปวดหัวเรื่องค่าซ่อม สำหรับใครที่มองหารถที่สามารถขับขี่ทุกวันในเมือง และพร้อมลุยทริปต่างจังหวัดได้ทุกเมื่อ Versys หกห้าศูนย์ สองศูนย์สองห้า คือคำตอบที่ใช่แน่นอนเพราะมันทั้งนั่งสบายประหยัดน้ำมันและขับสนุก สรุปเลยครับถ้าคุณคือคนที่หลงใหลการเดินทาง อยากมีรถคู่ใจที่พร้อมไปกับคุณทุกที่ ไม่ว่าจะภูเขาทะเลหรือทางไกล Versys หกห้าศูนย์ สองศูนย์สองห้า คือเพื่อนที่ดีที่สุดที่คุณจะมีได้บน สอง ล้อ คันนี้คือสมดุลที่ลงตัวระหว่าง พลังเทคโนโลยีและความสบาย และทั้งหมดนี้คือรีวิวและสรุปความน่าสนใจของ Kawasaki Versys หกร้อยห้าสิบ รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า จากช่อง Ride and Reel ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นล่าสุดจากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับการรีวิวที่จะพาคุณ ขี่ไปพร้อมเสียงหัวใจ Ride and Reel ขอขอบคุณที่